ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์ 8 แข้งลิเวอร์พูลที่อนาคตไม่แน่นอนและมีโอกาสย้ายทีมก่อนตลาดปิดซัมเมอร์นี้จนถึงตอนนี้ความเคลื่อนไหวเรื่องนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงเงียบเหงาแต่สิ่งที่ถูกจับตามองคือการที่ผู้เล่นหลายรายมีข่าวจะย้ายออกเราจึงอยากจะหยิบ 8 แข้งหงแดงที่อนาคตไม่ชัดเจนมาอัปเดตและวิเคราะห์สถานการณ์ถึงโอกาสต้องเก็บข้าวของอำลาแอนฟิลด์ก่อนตลาดจะปิดตัวลงซัมเมอร์นี้ว่ามีมากน้อยแค่ไหนกัน 1. วาตารุ เอ็นโด ลิเวอร์พูลเพิ่งปฏิเสธข้อเสนอ 11 ล้านปอนด์จากโอลิมปิกมาร์เซย์ที่ยื่นเข้ามาเพื่อคว้าตัวเอ็นโดไปร่วมทีม โดยรายงานอ้างว่า OM เตรียมกลับมาพร้อมข้อเสนอที่ดีกว่าเดิม และบอร์ดบริหารหงแดงก็ยินดีจะปล่อยตัวดาวเตะวัย 31 ปีออกไปในราคาที่เหมาะสมเพื่อเปิดทางให้กองกลางเบอร์ 6 คนใหม่ 2. เซฟฟานเดนเบิร์กลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวฟานเดนเบิร์กไว้สูงถึง 20 ล้านปอนด์แม้ไม่ได้เป็นตัวหลักของทีมก็ตาม โดยเมื่อเร็วๆนี้ PSV ไฮโอเฟนยื่นข้อเสนอมา 10 ล้านปอนด์และโดนบอกปัดทันทีแต่เชื่อว่ากองหลังชาวดัตช์คงไม่อยู่กับหงแดงเพื่อเป็นตัวเลือกในอันดับ 4-5 แน่นอน 3. ไทเลอร์ มอร์ตัน กองกลางดาวรุ่งรายนี้สร้างความประทับใจในการยืมตัวกับเฮาเมื่อฤดูกาลก่อน และลิเวอร์พูลยินดีปล่อยตัวมอร์ตันออกจากทีมแบบถาวรให้กับสโมสรที่สนใจ เนื่องจากพวกเขาต้องการจะปั้นสเตฟาน บายเซติดห้องเครื่องชาวสเปนที่เล่นในตำแหน่งเดียวกัน 4. นัทฟิลิป เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษมีชื่อวนเวียนอยู่ในทีมชุดใหญ่มาโดยตลอด และหลังจากการย้ายแบบยืมตัว 2 ครั้งเมื่อปีที่แล้ว ฟิลิปก็ถึงเวลาที่ต้องอำลาแอนฟิลด์แบบถาวร 5. เบนโดก ปัจจุบันปีวัย 18 ปีฟิตเต็มที่แล้วหลังจากได้รับบาดเจ็บยาว และตอนนี้เขาต้องการเวลาลงสนามเพื่อเรียกความฟิตกลับมา และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ซึ่งน่าจะย้ายออกไปแบบยืมตัว โดยมีเซาท์แฮมป์ตันและเลสเตอร์ซิตี้อ้าแขนรออยู่ 6. ฟาบิโอ คาวันโย คาวันโยยังคงได้รับมอบหมายให้เล่นในตำแหน่งปีกอีกครั้งในยุคอาร์เน่อ สล็อตแม้ว่าเจ้าตัวจะถนัดกับการยืนเป็นจอมทัพเบอร์ 10 ก็ตาม และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้เป็นตัวเลือกในแนวรุกของทีมในฤดูกาลหน้า 7. ควีวิน เคลเลเฮอร์ ในฐานะนายทวารมือ 2 เคลเลเฮอร์ทำผลงานได้น่าประทับใจมาตลอดระยะเวลาหลายปีกับลิเวอร์พูลและในวัย 25 ปีเขาก็ต้องการลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ เพื่อแสดงฝีมือ และรักษาตำแหน่งของตัวเองในทีมชาติไอร์แลนด์ ซึ่งหงแดงก็เข้าใจเป็นอย่างดี และพร้อมปล่อยตัวในราคา 25 ล้านปอนด์ 8. ลิส วิลเลียม วิลเลียมสถานการณ์คล้ายคลึงกับฟิลิปมากตรงที่อยู่กับทีมชุดใหญ่มานานหลายปี แต่ไม่มีโอกาสสอดแทรกขึ้นในทีมตัวจริง และตอนนี้ก็ไม่มีที่ว่างในทีมสำหรับเขาอีกแล้ว รอเซอร์ไพรส์สื่อมั่นหงปิดจ็อบกอร์ดอนก่อน deadline มาร์ค ออกเดนนักข่าวของ ESPN แสดงความเชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลจะประสบความสำเร็จได้ลายเซ็นแอนโทนี กอร์ดอนปีกของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดช่วงท้ายตลาดหงแดงตกเป็นข่าวกับกอร์ดอนมาตลอดในซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ดีการเจรจาซื้อขายอย่างจริงจังยังไม่ได้เกิดขึ้นระหว่าง2สโมสรออกเดนเผยว่าแอนโทนี กอร์ดอนคือนักเตะที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบและผมคิดว่าดีลนี้อาจเกิดขึ้นก่อนตลาดซื้อขายนักเตะปิดลงช่วงปลายเดือนสิงหาคมเมื่อถูกถามว่าทำไมสาลิกาต้องปล่อยกอร์ดอนออกไปนั้นสื่อคนดังเผยว่า เอาละนิวคาสเซิลก็จะได้เงินเข้ามา แล้วนำไปเสริมทีมด้วยการเซ็นสัญญานักเตะ นิวคาสเซิลก็เหมือนกับอีกหลายต่อหลายสโมสรที่ไม่ต้องดิ้นรนกับ PSR แต่พวกเขาจำเป็นต้องขับเคลื่อนผู้คนรอบข้างลิเวอร์พูลอยากได้แอนโทนีกอร์ดอนและผมได้รับการบอกกล่าวว่ากอร์ดอนก็อยากย้ายไปลิเวอร์พูลเรายังเหลืออีกเดือนก่อนตลาดจะปิดลงลิเวอร์พูลต้องการนักเตะใหม่มาบ้างคุณไม่สามารถเปลี่ยนผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่อย่างคล็อปแล้วดันไม่เอานักเตะเข้ามาได้หรอกนะทางด้านฟาบริโซ โรมาโนก็ยืนยันว่าทีมจากค่ายแอนฟิลด์ยังสนใจจริงจังกับอดีตปีกเอเวอร์ตันมีบางอย่างนะเพื่อนๆเพราะผมเคยพูดไปแล้วเมื่อ 2-3 วันก่อนเกี่ยวกับความชื่นชมของลิเวอร์พูลที่มีต่อแอนโทนีกอร์ดอนยังคงเข้มข้นสำหรับในวันนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากลิเวอร์พูลไปนิวคาสเซิลดังนั้นเราไม่สามารถพูดถึงเรื่องการเจรจาต่อรองได้และเราไม่สามารถยืนยันสถานการณ์ในตอนนี้ได้สิ่งที่ผมสามารถยืนยันได้คือที่ลิเวอร์พูลนั้นภายในแล้วมีความชื่นชมต่อนักเตะเป็นอย่างมาก ระหว่างการประชุมที่สโมสรหลายต่อหลายหนชื่อของแอนโทนีกอร์ดอนถูกนำมาพูดถึงตลอดและเขาถูกยกย่องไว้สูงลิเวอร์พูลเชื่อว่าเขาคือนักเตะระดับท็อป NUFC View 1892 รายงานว่าแอนโทนีกอร์ดอนยืนยันความตั้งใจของเขาว่าอยากที่จะกลับไปยังสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งเป็นสโมสรที่ปล่อยเขาออกไปเมื่อตอนที่เขาอายุ 11 ปีกอร์ดอนกำลังคิดถึงการใช้ชีวิตในเมอร์ซี่ไซด์และการได้อยู่ร่วมกับครอบครัวและเพื่อนฝูงของเขาที่นั่นและใฝ่ฝันที่จะได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของสโมสรลิเวอร์พูลมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามสถานการณ์มีความซับซ้อนเนื่องจากไม่ชัดเจนว่ากอร์ดอนจะพยายามบังคับและกดดันให้สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั้นปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปหรือเปล่าเพราะเขาเองก็เคยทำมาแล้วในตอนที่จะย้ายจากเอเวอร์ตันมาที่สลิกาดงในครั้งนี้และสิ่งนี้น่าจะชัดเจนขึ้นหลังการเจรจากับนิวคาสเซิลในสัปดาห์หน้าเกิดขึ้นข่าวนี้มาจากแหล่งข่าวของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเลยนะครับดูเหมือนว่าพวกเขาเองก็ไม่มั่นใจแล้วว่ากอร์ดอนจะอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่ตอนนี้ ปูเสื่อรอเลยนักเตะใหม่หงแดงมาแน่ในอีก 10 วัน มิเกล เดลานีจาก The Independent หัวหน้าบรรณาธิการสำนักข่าว The Independent ยืนยันว่าอีก 10 วันข้างหน้าเราจะได้เห็นข้อเสนอจากสโมสรลิเวอร์พูลในการขอซื้อตัวผู้เล่นคนสำคัญของพวกเขาเป็นรายแรก ความเชื่อของสโมสรลิเวอร์พูลก็คือธุรกิจซื้อขายนักเตะจะเร่งตัวขึ้น และมีความชัดเจนมากขึ้นภายในสัปดาห์หน้าและเชื่อว่าอีกใน 10 วันข้างหน้านี้มีแนวโน้มว่าจะมีการยื่นข้อเสนอที่ชัดเจนเป็นครั้งแรก ผู้บริหารระดับสูงในสโมสรลิเวอร์พูลยังคงเห็นด้วยกับแนวทางของอาร์เนอร์และริชาร์ดฮิวผู้อำนวยการกีฬาที่ว่าทีมจะมีความชัดเจนในเรื่องซื้อขายมากขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ และคาดว่าจะมีการเพิ่มผู้เล่นก่อนวันที่ 30 สิงหาคมอย่างแน่นอน มิเกล เดลานีจาก The Independent รายงานว่าปัจจุบันตอนนี้ลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์ฮาล์ฟมิดฟิลด์ตัวรับและแนวรุกตัวริมเส้น แม้ว่าความเป็นไปได้อาจจะได้แค่ 2 ตำแหน่งหลังเท่านั้น ผู้เล่นที่ดูแล้วน่าจะมีโอกาสย้ายมาร่วมทีมด้วยมากที่สุดในตำแหน่งแนวรุกก็คือแอนโทนี กอร์ดอนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งเจ้าตัวเองก็ต้องการอยากที่จะย้ายไปยังถิ่นแอนฟิลด์เป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน จอร์จ คอลกินจากเดอะแอธเลติกรายงานว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังวางแผนที่จะเริ่มการเจรจาในการขยายสัญญาฉบับใหม่กับแอนโทนี กอร์ดอนปีกตัวเก่งของพวกเขาในทันทีที่เขาเดินทางกลับมาจากการพักผ่อนในสัปดาห์หน้า ซึ่งแน่นอนว่าการขยายสัญญาครั้งนี้นิวคาสเซิลหวังว่าพวกเขาจะสามารถปัดความสนใจของลิเวอร์พูลที่มีต่อกอร์ดอนได้เพราะพวกเขาให้ความสนใจและต้องการอยากที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมปัจจุบันกอร์ดอนเหลือสัญญากับนิวคาสเซิลอยู่จนถึง 30 มิถุนายนปี 2026 และแน่นอนว่าผลลัพธ์ของเรื่องนี้น่าจะเป็นตัวชี้วัดได้ดีเลยว่าลิเวอร์พูลจะมีโอกาสคว้าตัวกอร์ดอนมาร่วมทีมไหมเพราะถ้าเขาเลือกต่อนั่นคือจบแต่ถ้าเลือกปฏิเสธก็มีลุ้นแน่ๆครับ มิเกล เดลานีหัวหน้าบรรณาธิการข่าวกีฬาของ The Independent เปิดเผยว่า 3 รายชื่อของผู้เล่นที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจและเฝ้าจับตาดูอย่างมากในเวลานี้หงแดงมีเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังกองกลางตัวรับและแนวรุกในตำแหน่งริมเส้นและแน่นอนว่าในตำแหน่งนี้แอนโทนี กอร์ดอนจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็คือคนที่พวกเขาชื่นชอบมากที่สุดส่วนในตำแหน่งกองหลังลิเวอร์พูลเฝ้าติดตามวิลเลียมปาโชปรากหลังสุดแกร่งของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตมาอย่างยาวนานมากทีมค้นหาผู้เล่นและทีมคัดสรรต่างให้ความสนใจในตัวของเขามาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วอย่างไรก็ตามนักเตะทีมชาติเอกวาดอร์วัย 22 ปีรายนี้อาจมีราคาประมาณ 50 ล้านปอนด์เลยทีเดียวและสำหรับตำแหน่งกองกลางดูเหมือนว่าความสนใจใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วเมื่อหงแดงประทับใจในตัวของมาตินซูบิเมนดี้ของเรอัลโซเซดาดในการเล่นให้กับทีมชาติสเปนในยูโรที่ผ่านมาตอนนี้เขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ลิเวอร์พูลชื่นชอบเป็นอย่างมาก เดวิดลินช์จากบอลเอ็นเรสเปิดเผยว่าวาตารุเอนโดและโจโกเมสเป็น2ผู้เล่นในระดับซีเนียร์ที่มีโอกาสย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วในซัมเมอร์นี้ในรายของเอนโดนั้นหากมีสโมสรในบุนเดสลีกาจำนวนหนึ่งที่สนใจจะเซ็นสัญญากับเขาและพร้อมยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมหงแดงเองก็พร้อมที่จะยอมรับข้อเสนอนั้นเช่นกันเนื่องจากว่าพวกเขากำลังให้ความสนใจไปที่ผู้เล่นในตำแหน่งนี้ที่มีความเหมาะสมกับระบบการเล่นของอาร์เนอร์มากกว่าสำหรับโจโกเมสเป็นที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลพร้อมที่จะประนีประนอมในระดับหนึ่งกับค่าตัวของเขาเนื่องจากเขามีประสบการณ์การทำงานมาหลายปีในพรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่เขาจะไม่ถูกผลักดันให้ย้ายออกแน่ๆดังนั้นข้อเสนอจากทีมที่สนใจเขาจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของเขาเองด้วยล่าสุดแอนทอนโทโลรินักข่าวจากสกายสปอร์ตนิวรายงานว่าลิเวอร์พูลเปิดรับข้อเสนอสำหรับการขอซื้อตัวโจโกเมสแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้แต่โกเมสยังไม่ได้พูดคุยกับอาร์เนอร์เฮดโค้ชคนใหม่ของเขาเลยซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อเขากลับมาฝึกซ้อมหลังทัวร์อเมริกาสิ้นสุดลงในสัปดาห์หน้านี้หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ